คอมพิวเตอร์ Windows10 เปลี่ยนหน่วยภาษา เป็นปัญหาของช่างตั้งศูนย์อย่างเราอีกแล้วครับ คลิกไปที่ตรงนี้ เลือก Control Panel เลือกไปที่ Language จากนั้นเลือกภาษา อันดับแรกเลยที่ต้องทำนะ ลบภาษาที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้หมดก่อน เนี่ย ภาษาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เคลียร์นะ กด remove ไปเรื่อยๆภาษาจีน อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย English Kingdom งามไส้แล้วไปลบมันละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาได้ หรือเอาไว้ก็ได้เอา United States ก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ไม่มีภาษาไทยนะ ลบไป ลบไป ไม่มีไทย ให้เหลือ United จากนั้นมันจะมีคำว่า As คลิกเข้าไป คลิก As เสร็จหา Thailand ไหนวะ ไทย นี่ ไหน นี่ไทย คลิก กด Add เรียบร้อย มีสองภาษาเสร็จ ตามนี้นะ มีสองภาษาละ ทีนี้ไปที่ Advanced เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนว่าภาษาหลัก จะต้องเป็นอันไหน เลือกเป็น English นะครับ English อันไหนก็ได้ อันนี้เอา แล้วก็อันนี้ก็เป็นไทยก็ได้ จากนั้นไปกด Change Key แล้วเราก็เลือก Change Key ติ๊กตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กดแอป กดโอเค กดเซฟ โอเค ปิดไป จะสังเกตตรงนี้ก็จะมีสองภาษาให้เลือกแล้ว คลิกเข้าไปนะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้มีสองภาษาให้เลือกแล้ว พิมพ์ภาษาไทยได้แล้ว เปลี่ยนด้วยปุ่มนี้ได้เหมือนเดิมแล้ว เปลี่ยนภาษา โอเคนะครับ เรียบร้อย ปิดการประชุม